สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับวันนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรมาร์กหน้าที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็เรียบเนียนยิ่งขึ้นค่ะสำหรับสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่มุกชอบอีกสูตรหนึ่งนะคะ เมื่อเราทำแล้วนะคะ เราจะรู้สึกว่าสดชื่นมากๆเลยค่ะทุกคนขณะที่เรามาร์กหน้านะคะ คือเนื้อครีมของเขาคือจะเย็นแล้วก็สดชื่นมากเลยค่ะทุกคน ส่วนขั้นตอนวิธีทำก็ง่ายมากเลยค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ
ส่วนผสมตัวแรกที่เราจะใช้ในสูตรนี้ก็คือเจลว่านหางจระเข้ค่ะสำหรับเจลว่านหางจระเข้เขาก็อุดมไปด้วยวิตามินที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ในสูตรนี้ก็ให้เราใช้เจลว่านหางจระเข้ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้ baby oil หรือว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือน้ำมันมะกอกหรือว่าน้ำมันอัลมอนด์นะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ ในสูตรนี้ก็ให้เราใช้ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ผสมให้เขาเป็นเนื้อครีมค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้กาแฟดำหรือว่ากากกาแฟหรือว่ากาแฟ ทรี in วัน หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะสำหรับกาแฟเขาก็จะช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยในการผลัดเซลล์ผิว ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยลดฝ้ากระจุดดำด้วยค่ะ ก็ให้เราใส่ลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อครีมที่น่าใช้มากเลยค่ะสำหรับสูตรนี้ถ้าทำไม่หมดก็เก็บไว้ในตู้เย็นเก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไปได้ค่ะ
สำหรับขั้นตอนที่การใช้สูตรนี้นะคะ ก็ให้เราหาเวลาว่างในการทำสูตรนี้ได้เลยค่ะ ก็นำส่วนผสมมาให้ทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอของเราได้เลยนะคะ จากนั้นก็นวดวนเบาๆค่ะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วค่อยล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ หรือว่าสบู่หรือว่าโฟมล้างหน้าค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ ก็ทำได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งหรือว่า สามถึงสี่ ครั้งค่ะ ส่วนคนที่มีผิวหน้าที่แห้งก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดได้เลยนะคะ ส่วนคนที่มีผิวหน้าที่มันอยู่แล้วก็ล้างออกด้วยสบู่หรือว่าโฟมล้างหน้านะคะ ส่วนคนที่มีผิวที่แพ้ง่ายก็ควรที่จะทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก็ไปทดลองทำกันดูได้ค่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ